แสน้ำเขาจะไหลลงไปทาง ทางฝั่งนู้นนะคะนี่เขากำลังว่ายทวนน้ำขึ้นไปนะคะ แหมมาเจออีกเพื่อนอีกเป็นสี่ตัว สามตัวนั้นไปแล้วตัวนี้เอาเร็วๆว่ายให้ทันเขา ไปสี่ตัว นี่เวลาเขาอยู่น้ำตื้นเขาจะหงาย หงายท้องนะท่านผู้ชม ว่ายแบบหงายหงายก็ไปได้ โน่นไปเจอกันตรงนู้นอีกตัวนะเป็นห้าตัว นี่หนึ่งตัวสองตัว สาม สี่ห้าโน่น ไปแล้ว ตัวนี้เกยตื้นนะฮะไปทางนู้น ตัวนี้จะคันนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะตัวนี้คันนะคะสองตัวนั้นไม่คัน ให้สังเกตดูที่สีสัน ที่ขาของเขานะคะ ว่ายไปกันใหญ่เลย โอ้ตัวนี้ว่ายเร็วมาก นี่กระพือใหญ่เลยนะคะพอเจอน้ำลึกเข้าไปหน่อยนึง ก็เก็บ เก็บเอามาฝากท่านผู้ชมนะคะเป็นแมงกะพรุนว่ายน้ำกันสี่ห้าห้าตัว นี่นะคะ ตัวนี้ว่ายตามมาติดๆ เขากำลังจะออกสู่หน้าน้ำนะคะนี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวพอน้ำขึ้นมาตรงนี้เต็ม แมงกะพรุนสามสี่ตัวนี้ก็จะออกสู่ทะเลนะคะ เห็นไหมคะ น้ำมาเต็มฝั่งแล้ว แมงกะพรุนของเราก็กำลังจะไปแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ คิดว่าไม่น่าเกินยี่สิบนาทีนะคะน้ำทะเลจะเต็มบริเวณนี้ พอน้ำทะเลเต็ม แมงกะพรุนก็จะว่ายออกสู่ทะเลนะคะนี่ แค่รอน้ำขึ้นนะคะ แมงกะพรุนของเราก็กำลังรอกระแสน้ำขึ้นมาอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลอมเหลือง อันนี้สีขาวใสนะคะ ส่วนนั้นสี ขาวน้ำเงิน เขาแค่รอน้ำขึ้นนะคะ เขาก็จะไปแล้ว เขาจะหด ปีกของเขา นุ่มนะคะนี่ เหมือนวุ้น นี่นะ ดึงดึงมากเลยอะ <laughs> ว่ายน้ำหนีว่ายน้ำหนี นะ นี่เขายังมีชีวิตนะคะ เขายังไม่ตายนะคะ เห็นไหมคะ ว่ายน้ำ หมดละ